พ่อฟลุคปาร์ตี้เป็นเพื่อนลูกและแฟนลูก อาชิ มีญ่า โฟกัสพ่อหน้าเด็กมาก ฟลุค เกริกพล ลดวัยด้วยการไปปาร์ตี้เป็นเพื่อนลูกชายน้องอาชิกับแก๊งป่วนเพื่อนๆ งานนี้แต่ละคนทักคุณพ่อหน้าเด็กมาก เป็นคู่พ่อลูกที่น่ารักมากๆสำหรับพ่อลูกผูกพัน ฟลุค เกริกพล กับลูกชายสุดหล่อ อาชิ อชิรวัฒน์ ปัจจุบันเป็นหนุ่มน้อยอายุ 20 ปีแล้ว มีหวานใจเป็นสาวน้อยน้องมีญ่า ลูกสาวของพ่อพีท ทองเจือ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักรุ่นมินิน่ารักคบกันอยู่ในสายตาของผู้ใหญ่ และทั้งสองครอบครัวก็ให้การซัพพอร์ตเป็นอย่างดี ล่าสุดพ่อฟลุคขอลดวัยตัวเองออกไปปาร์ตี้แดนซ์ตื๊ดๆ เป็นเพื่อนอาชิและเหล่าสมาชิกกวนของเพื่อนลูก ซึ่งคุณพ่อได้ลงภาพพร้อมบอกว่า เป็นภาพที่น่ารักก็ต้องบอกเลยว่าคุณพ่อเข้าใจรุ่นจริงๆ นอกจากจะพ่อฟลุคจะน่ารักแล้ว จุดโฟกัสของหลายๆ คนยังไปเพ็งที่ความหน้าเด็กของคุณพ่ออีกด้วย พร้อมกับแซวว่าพ่อหรือพี่กันแน่นะเนี่ย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานนำมาฝาก จะเป็นอย่างไรเราไปรับชมกันเลยค่ะ